สวัสดีครับผม Keng Perapol นะครับ ในวิดีโอนี้ผมก็ จะทำการแนะนำแนวทางการสร้างเว็บไซต์สำหรับโปรโมท Clickbank Affiliate นะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างเว็บไซต์นี้ให้ดูนะครับ เว็บไซต์ชื่อว่า Lose Weight Pro นะครับ ซึ่ง เว็บไซต์เนี่ยวีนี้เนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าเป็น Affiliate Site นะครับ ซึ่ง ส่วนมากก็จะเป็น ทำขึ้นมาเพื่อโปรโมท product ในหมวดการลดน้ำหนักลดไขมันนะครับ เนี่ยครับสินค้าที่เขาโปรโมทก็จะมี The Diet Solution Truth About App Fat Burning Furnace Burn the Fat Feed the Muscle นะครับ ก็พวกนี้เนี่ยล้วนจะเป็นสินค้าทั้งสิ้นนะครับ แล้วเขาทำยังไงเขาก็ทำการ วิจัย keyword ก่อนครับ อย่างอันนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า keyword ของเขาเนี่ยตรงๆเลยนะครับ Fat Burning Furnace Review นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเอาไอ้ Fat Burning Furnace Review เฉยๆเนี่ย มาใช้เป็นหัวข้อบทความมันก็จะดูจืดชืดเกินไปใช่ไหมครับ เขาก็เลย ตั้งชื่อว่า Fat Burning Furnace Review a Unique System but does it work ทำให้ คนอ่านแล้วรู้สึกเออสนใจมันมันใช้ได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็ ทำการเขียน คำอธิบายนะครับว่า ใช้แล้วมันดียังไงนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นบทความที่ สอน เป็นบทความที่อธิบายว่ามันดียังไงมากกว่านะครับ เพราะว่าเน้นว่าอยากขายให้ได้นะครับ บทความนี้ แต่ว่า เวลาเขาเขียนเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ชมอย่างเดียวนะครับเขาจะมีทั้งบอกข้อดีอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็มีข้อเสียนะครับ คือคือเราต้องคิดก่อนครับว่าโลกนี้เนี่ยไม่มีอะไร perfect นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยพยายามที่จะเขียนอะไรให้มันดู perfect มากเกินไปเนี่ยมันก็จะดูไม่จริงนะครับ ดูหลอกลวง เนี่ยครับ บอกว่า ขายขาย อาหารเสริมที่เขาชอบมากเกินไปใน Fat Burning Furnace นะครับ แล้วแต่สุดท้ายก็ก็บอกว่ามันดีอยู่ดีนะครับ แล้วก็ทำลิงก์ พวกนี้เนี่ยเป็น Affiliate Link หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ว่า ใช้ชื่อสินค้าตามด้วยคำว่ารีวิวเนี่ยเป็น keyword นะครับ ซึ่งเป็น buyer keyword เขาก็เลยไม่ได้ทำการ ตั้งใจจะเก็บอีเมลมากนะครับ ยกเว้นจริงๆแล้วมันจะมี pop up ขึ้นมานะครับ ให้คุณถ้าเกิดคุณเข้ามาดูนะครับ คุณก็จะเห็น pop up ขึ้นมาเพื่อเก็บอีเมล เพื่อเอาสำหรับทำ email marketing นะครับ เนี่ยครับ คุณสามารถดูได้ช่องทางขวานี้ก็คือว่าถ้าคุณกรอกชื่อกับอีเมลไว้เนี่ย คุณจะได้ อีบุ๊กสอน เอ่อ ความลับเจ็ดประการในการลดไขมันอย่างถาวรนะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจที่จะทำ email marketing เนี่ยวิธีการทำที่ดีที่สุดก็คือ เรียนรู้ว่าคนที่เขาทำในหมวดนั้นๆเนี่ยเขาทำยังไงนะครับ คุณก็อาจจะมากรอกชื่อกับอีเมลตรงนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ กด instant access นะครับ เพื่อแล้วก็ รออ่านอีเมลของเขานะครับ ดูว่าเขาส่งอีเมลแบบไหนมา ถ้าเกิดคุณดูดีๆ คุณจะสังเกตได้ว่าเขาจะไม่ได้ส่ง อีเมลเพื่อขายของที่ดูเป็นสแปมมาเหมือนกับ ที่หลายๆคนเคยเห็นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำได้เนี่ย ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้ในระยะยาวกับ Clickbank นะครับ ซึ่งผมก็แนะนำพอสมควรนะครับ ต่อจาก ต่อจากส่วน Email Marketing แล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จะมีบทความอื่นๆนะครับ ซึ่งบทความเหล่านี้เนี่ย เอาจริงๆเขา ได้วิจัย keyword มาหมดแล้วนะครับ how to lose thighs นะครับ ลดต้นขายังไงนะครับ get a firm belly นะครับ นี่ก็เป็น keyword ทุกทุกหัวข้อเนี่ยใช้ keyword หมดเลยนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่า เขาจะได้ทำโพสต์เหล่านี้เนี่ยให้ติดอันดับใน keyword ที่เขาต้องการได้นะครับ แล้วพอคนเข้ามาเขาก็จะมีโอกาสที่จะขายสินค้าได้นะครับ โดยที่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ พูดเกี่ยวกับสินค้าโดยตรงนะครับ แต่เขาก็จะอธิบายว่ามันเกี่ยวข้องกับสินค้ายังไงนะครับ อย่างเช่น how to lose man boob นะครับ เอาเอานมผู้ชายออกยังไงนะครับ เนี่ยครับ นมผู้ชายนะครับ คือตรงนี้นะครับ ก็เขาก็สอนอธิบาย เขาก็พูดพูดไปนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าไอ้โปรแกรม Truth About App เนี่ยทำให้ทำให้อ่า นมเยอะๆของผู้ชายเนี่ยหายไปกลายเป็นกล้ามแทนนะครับ เนี่ยครับ และท้ายบทความเนี่ยคือคือ keyword ที่เป็น keyword how to แบบนี้เนี่ย conversion rate หรือว่าอัตราที่คนจะซื้อเนี่ยก็จะต่ำกว่า keyword ที่เป็นพวก ชื่อสินค้าตามด้วยรีวิวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยทำการใส่ว่าจะแจก อีบุ๊กฟรีตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเขาจะได้สร้างโอกาสที่ถึงแม้คนที่เข้ามาตอนแรกเนี่ย ยังไม่ซื้อของ แต่เขาก็จะส่งอีเมลไปทำให้คนอยากซื้อของทีหลังได้นะครับ เป็นการทำ marketing ในระยะยาวนะครับ ถ้าเกิดคุณ จะทำ affiliate กับ Clickbank นะครับ ก็ใช้เว็บไซต์แบบนี้เนี่ยเป็นต้นแบบได้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเว็บไซต์แบบนี้เนี่ยก็ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดคุณสามารถ ทำให้ keyword เหล่านี้ติดอันดับได้หมดเนี่ยรายได้เว็บนี้เนี่ยก็จะไม่ต่ำกว่า สี่ห้า พันเหรียญต่อเดือนนะครับ หรือว่าเป็นแสนนะครับ เพียงแต่ว่า keyword เหล่านี้เนี่ย อาจจะทำการแข่งขันได้ยากหน่อยนะครับ คุณอาจจะถ้าเกิดไม่มีประสบการณ์อาจจะต้องไปจ้างคนทำ เอส อี โอ นะครับ แต่ว่า ผมก็ว่ามันก็คุ้มพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดคุณสามารถเก็บอีเมลได้ ขายของได้ นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณสงสัยอะไรก็สามารถถามได้ครับ สวัสดีครับ